ทำไมหญิงชราวัย 80 ปี ถึงยังคงส่องกระจกเก่าบานนั้นทุกเช้า ทั้งๆ ที่กระจกบานนั้นเลือนราง เต็มไปด้วยรอยขีดข่วน และสะท้อนภาพใบหน้าที่มีแต่ริ้วรอยเหี่ยวย่นแห่งกาลเวลา หลายคนอาจคิดว่ายายมาลีกำลังหวนรำลึกถึงความงามในอดีต หรือพยายามจะแต่งแต้มใบหน้าให้ดูอ่อนเยาว์ขึ้น แต่เปล่าเลย การส่องกระจกของยายมาลีไม่ใช่เพื่อความสวยงามภายนอก แต่เป็นการเดินทางภายใน เพื่อค้นหาความจริงที่ซ่อนอยู่ภายใต้ผิวหนังที่หย่อนคล้อย และเส้นผมสีดอกเลา กระท่อมไม้หลังเล็กที่ซ่อนตัวอยู่ใต้เงาไม้ใหญ่ หญิงชรานามว่ายายมาลี ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย วันเวลาผันผ่าน ริ้วรอยแห่งกาลเวลาสลักลึกลงบนใบหน้าของเธอ แต่กิจวัตรประจำวันของยายมาลีไม่เคยเปลี่ยน ทุกเช้าตรู่ ยายจะเดินไปยังมุมห้องที่ตั้งของกระจกเก่าบานหนึ่ง กระจกบานนั้นไม่ใช่ของมีค่าอะไร กรอบไม้ผุกร่อน เนื้อกระจกเต็มไปด้วยรอยขีดข่วน มองเห็นภาพสะท้อนไม่ชัดเจน แต่ยายมาลีกลับทะนุถนอมมันยิ่งกว่าสิ่งใด ทุกครั้งที่ยืนอยู่หน้ากระจก ยายมาลีจะจ้องมองใบหน้าของตัวเองอย่างพินิจพิเคราะห์ ไม่ใช่เพื่อแต่งแต้มสีสัน หรือปกปิดริ้วรอยที่เพิ่มขึ้นทุกวัน ตรงกันข้าม ยายมาลีใช้กระจกบานนี้เพื่อเตือนตัวเอง เตือนถึงสัจธรรมของชีวิต เตือนถึงความจริงที่ว่าร่างกายนี้เป็นเพียงสิ่งที่ไม่จีรังยั่งยืน และสิ่งเดียวที่ยายสามารถควบคุมได้ คือความคิดและจิตใจของตนเอง ยายมาลีรู้ดีว่ากระจกบานเก่านี้ไม่ได้สะท้อนเพียงแค่ภาพลักษณ์ภายนอก แต่ยังสะท้อนถึงปัญญาและความเข้าใจที่ยายสั่งสมมาตลอดชีวิต